ของกองทัพเรืออย่างที่ผมเรียนชี้แจงไปแล้วนะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเราสามารถที่จะโจมตีแล้วก็ ทำลายเรื่องของคาสิโนธมอดาเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่นั้นอยู่ในการควบคุมการดูแลของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาแต่มีรายละเอียดอื่นๆในพื้นที่ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเด็นการรื้อรื้อเขื่อนนะครับบริเวณหลักหมุดเขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม ตลอดจนประเด็นที่มีการกล่าวหาว่าทาง รถสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธินนั้นไปลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาจริงหรือไม่แล้วก็ล่าสุดก็เรื่องของทหารนาวิกโยธินนั้นได้เหยียบกับระเบิดนะครับบาดเจ็บทำให้ขาขาดนะครับมีรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวจะขอให้ทางท่านรองโฆษกกองทัพเรือครับพลเรือตรีกรจักรยศสารนะครับเป็นผู้ชี้แจงครับเรียนเชิญครับ
ครับสำหรับการปฏิบัติของกองทัพเรือประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด ได้ดำเนินการเข้าควบคุมและยึดคืนพื้นที่บริเวณบ้านท่าเส้นตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด รวมถึงบริเวณที่ตั้งอาคารคาสิโนธมอดาได้สำเร็จ หลังตรวจพบว่ากำลังทหารกัมพูชาได้ลักลอบเข้ามาตั้งฐานที่มั่น ซึ่งผลจากการปฏิบัติพบว่าฝ่ายกัมพูชา ได้ใช้อาคารคาสิโนเป็นฐานบัญชาการ มีการเพิ่มเติมกำลัง จัดวางพลซุ่มยิงนะครับ จัดตั้งจุดควบคุมพื้นที่และส่วนปฏิบัติการสำหรับควบคุมและต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับ และเสริมที่มั่นอย่างแข็งแรงในบริเวณโดยรอบ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศไทย การปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่ในครั้งนี้ทหารนาวิกโยธินได้บูรณาการกำลังร่วมกับกองทัพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งภายใต้แผนการปฏิบัติที่มีความรัดกุมรอบคอบและคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนเป็นสำคัญ ส่งผลให้สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์และยึดพื้นที่เป้าหมายได้โดยสมบูรณ์ โดยไม่มีพลเรือนได้รับผลกระทบนะครับทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่มีการสูญเสียกำลังพลหรือได้รับบาดเจ็บ ในเบื้องต้นนะครับและสามารถตรวจยึดยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามได้จำนวนหนึ่ง โดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวม เป็นหลักฐานตามขั้นตอนทางทหารและกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ส่วน ได้ที่ได้มีปรากฏในข่าวสื่อมวลชนที่ระบุว่ากองทัพเรือ ได้ยื่นข้อเสนอให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการรื้อถอนเขื่อนกันคลื่น ในพื้นที่ชายแดนทางทะเลบริเวณหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม นั้นนะครับ กองทัพเรือกองทัพเรือขอเรียนชี้แจงว่า กองทัพเรือไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือบีบบังคับอย่างเป็นทางการ ให้กัมพูชาดำเนินการรื้อถอนเขื่อนกันคลื่นดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพเรือได้แจ้งถึงความกังวลต่อการสร้างเขื่อนกันคลื่นในพื้นที่ดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางทะเล การเปลี่ยนแปลงแนวชายฝั่งของประเทศไทย ตลอดจนได้ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบต่อประเด็นด้านความมั่นคง และการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนทางทะเล ซึ่งการแสดงความกังวลดังกล่าวได้ดำเนินผ่านกลไกความร่วมมือทางทางชายแดนนะครับ ที่มีอยู่ตามกรอบทวิภาคีโดยเฉพาะ คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี มาโดยตลอด รวมถึงการพูดคุยระหว่างกองกำลัง ทหารในระดับท้องถิ่นนะครับตั้งแต่เกิดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปะทะ กับฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้รับทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี ต่อกรณีที่มีรายงานว่าเอกชนเจ้าของเขื่อนกันคลื่นได้ดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว ด้วยตนเองนั้น เข้าใจว่าเป็นผลสืบเนื่องจากการที่ฝ่ายไทยได้แสดงความ กังวล ในประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่อง ในทุกระดับ และอาจเป็นไปได้ว่า ด้วยท่าทีที่จริงจังและแข็งกร้าวของฝ่ายไทยในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะ การที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ใช้กำลังรุกเข้ายึดพื้นที่ ที่ฝ่ายกัมพูชาได้ลุกล้ำมาก่อนนะครับจนเป็นผลสำเร็จ และอาจจะสร้างความตื่นกลัวและความกังวลต่อความปลอดภัยให้แก่เจ้าของเจ้าเอกชนเจ้าของเขื่อนดังกล่าว ก็เป็นได้นะครับซึ่งกองทัพเรือจะเฝ้าติดตามดำเนินการ การดำเนินการดังกล่าวอย่างใกล้ชิด หากว่าผลดังกล่าว ยังไม่มีความสอดคล้องตามความต้องการของฝ่ายเรากองทัพเรือก็จะพิจารณาดำเนินการมาตรการอื่นๆต่อไปในอนาคต สำหรับทหารนาวิกโยธินที่บาดเจ็บจากทุ่นระเบิด ในระหว่างการเคลียร์พื้นที่และเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างที่บ้านหนองรี เมื่อเช้าวันนี้นะครับเหตุเกิดเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบสี่นาที ในระหว่างการจัดชุดเคลียร์เส้นทางบังเกอร์ฝั่งปีกซ้ายของที่หมายกอ เพื่อตรวจหาระเบิดแสวงเครื่อง สำหรับการ ทำแนวเชื่อมต่อ กับแนววางกำลัง ของฝ่ายเรา นะครับซึ่งสภาพเส้นทางเป็นทางเดินเก่าของฐานกัมพูชา หน่วยกำลังฝ่ายเราได้ตรวจพบระเบิด สำหรับดักรถถังนะครับเป็นระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่งหน่วยกำลังฝ่ายเราเมื่อตรวจพบก็ได้มีการสั่งหยุดเคลื่อนหน่วยกำลังนะครับและในระหว่างนั้น ทหารนาวิกโยธินนายหนึ่งก็ได้เหยียบกับระเบิดขึ้นนะครับส่งผลให้บาดเจ็บโดยสูญเสียเท้าขวาไปนะครับ หน่วยในพื้นที่ได้ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและ นำผู้บาดเจ็บส่งกลับสายแพทย์ ไปยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับกองทัพเรือขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชา ที่ไร้สำนึกและความรับผิดชอบ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำอันละเมิดต่อสิทธิมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับและสุดท้าย สำหรับสถานการณ์ที่กองทัพเรือได้ นำยานรบสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าพื้นที่เป็นนั้นเป็นความจริงนะครับ โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นเราขอยืนยันว่าเป็นพื้นที่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย และจากเหตุการณ์ ที่ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์นั้นกองทัพเรือได้ดำเนินการปฏิบัติอย่างระมัดระวัง นะครับ โดยได้ปฏิบัติตามยุทธวิธีของฝ่ายเรารวมทั้งดำเนินการอย่างสอดคล้องตามกฎหมายสากล ไม่มีการทำร้ายบุคคลหรือทำลายสิ่งปลูกสร้างของประชาชนแต่อย่างใด ทั้งนี้กำลังฝ่ายเราจะควบคุมและรักษาพื้นที่ไว้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ